สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายเครื่องเล่น DVD Pioneer นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Pioneer DVD Player DV-393 นะครับคุณผู้ชมครับ สภาพก็ยังคงสวยงามพอดูได้นะครับมีรีโมททั้ง2ตัวนะครับแล้วก็ใช้งานได้ปกติทั้ง2ตัวนะครับมีปุ่มต่างๆนะครับปุ่ม Play ปุ่ม Stop ปุ่ม Pause หยุดนะครับในตัวเครื่องได้เลยนะครับตัวนี้ รุ่น Pioneer DVD นะครับรุ่น DV-393 นะครับตัวนี้ดีทีเดียวนะครับเนื่องจากว่ามีเมนูภายในตัวเครื่องได้เลยกรณีที่เราไม่มีรีโมทหรือรีโมทหายเราสามารถที่จะเซตเครื่องหรือว่าเลือกภาษาต่างๆใน ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ Top Menu Menu Home Menu แล้วก็มีปุ่ม Return มีปุ่ม Enter ลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาได้ด้วยเหมือนรีโมทเลยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ระบบถอดรหัสเสียง DTS 5.1 หรือว่า Dolby Digital ผ่านช่องต่อ Optical หรือว่า Coaxial นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สวยงามทีเดียวนะครับนี่คือเครื่องเล่น DVD Pioneer รุ่น DV-393 นะครับ Pioneer DVD Player DV-393 นะครับตัวนี้มาดูช่องต่อทางด้านหลังกันนะครับคุณผู้ชมครับ ช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็จะมีช่องต่อ Optical นะครับ มี Optical มี Coaxial มี S Video นะครับมี AV เหลืองขาวแดงแล้วก็มี Component นะครับคุณผู้ชมครับช่องต่อทางด้านหลังนะครับใช้งานได้ปกติทั้ง2เครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบการเล่นแผ่นให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับ ผมต่อสายไว้เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะมา ทดสอบนะครับการอ่านแผ่นการเล่นแผ่นของ Pioneer DVD Player ตัวนี้นะครับ ผมใช้รีโมทนะครับในการกดเปิดเครื่องนะครับเครื่องที่1นะครับเป็นเครื่องบนนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องที่1นะครับเครื่องบนนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็จะติดนะครับเห็นไหมครับเครื่องที่1ก็จะมีสัญลักษณ์ loading นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาถาดออกนะครับแล้วก็ทดสอบการเล่นแผ่นนะครับ แผ่นแรกนะครับที่ผมจะทดสอบนะครับเด้งครับมันไม่ได้เล่นนานนะครับมันก็จะ บางทีมันก็จะเด้งเข้าไปเองแบบนี้นะครับแต่อยู่แล้วแผ่นที่1นะครับจะเล่นแผ่นCD Audio นะครับเป็นเพลงนะครับนี่ผมต่อออกทีวีไปแล้วจอทีวีก็อยู่ข้างๆกันนี่แหละครับเป็นจอทีวีเล็กๆนะครับ เอาไว้รีวิวของนะครับจอตัวนี้นี่ครับขึ้นคำว่า CD ให้เรากด play ได้เลยนะครับกดปุ่มนี้หรือจะกดในรีโมทก็ได้นะครับ นี่ครับ ใช้รีโมทสั่งงานได้เลยนะครับ CD Audio นะครับ กด next นะครับกดในรีโมทได้นะครับกด next ได้ นี่ครับกดในรีโมทได้ กด next ได้นะครับ เพลงที่3นะครับ เอาละครับกด stop นะครับแล้วก็ กดเอาถาดออกนะครับคุณผู้ชมครับ ถ่านไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้ ถ่านอาจจะหมดนะครับแต่ว่าก็กดยังพอได้อยู่นะครับ แผ่นที่1ผ่านไปนะครับต่อไปแผ่นที่2อันนี้เป็นโอ้โหมีรอยเยอะเลยนะครับแผ่นตัวนี้ผมลองมาจนเป็นร้อยๆพันๆเครื่องแล้วนะครับ MP3 ตัวนี้นะครับเพราะว่าเพลงแรกผมชอบมากนะครับโอ้ยโอ้ยนะครับ ผมก็เลยเอามาทดสอบนะครับนี่แผ่น MP3 นะครับคุณผู้ชมครับ กำลังโหลดนี้ขึ้น Data มาให้เรากด Play ได้เลยนะครับ นี่ครับ รีโมทถ่านอ่อนนะครับก็กดตรงนี้ก็เป๊ะเลยนะครับ อันนี้ MP3 นะครับ stop นะครับแล้วก็ Open เอาถาดออกนะครับคุณผู้ชมครับ ใช้รีโมทได้นะครับถ้า ท่านใดสะดวกใช้รีโมทก็ใช้รีโมทกดนะครับ MP3 ผ่านไปต่อไปเป็น VCD นะครับคุณผู้ชมครับ ต่อไปเป็น VCD นะครับVCD มาดูกันนะครับใช้งานได้ทั้ง2เครื่องนะครับคุณผู้ชมครับเครื่องบนเนี่ยผมทดสอบอยู่เครื่องข้างล่างก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับขึ้นมา VCD ให้เรากด play ได้เลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับ
บ่ต้องห่วงหรอกลำพันธ์มานำอ้ายนี่ปลอดภัย
นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับสวยงามทีเดียว
หนีเด้อหนีเด้อเตะปากเอาเด้อ
นี่ครับ
ระวังเด้อระวังเด้อ
นี่ครับ
ชุดส้ม ที่ลำเพย ของผมเอง
โอ้พักครับพักด้านนี้เลยครับพัก
ถอยหมอนมาจ้า
เห็นแล้ว
นี่ครับ
ส่วนกางเกงม่วงอะลำพันธ์ใช่ครับ
นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับ
แหม
เดี๋ยวผม
ร้ายนะเราเนี่ย
stop นะครับstop แล้วก็เอาแผ่นออกนะครับเพื่อ ทำการทดสอบแผ่น DVD นะครับแผ่นสุดท้ายนะครับ CD Audio VCD MP3 ทีนี้ก็เป็น DVD นะครับDVD นะครับทีนี้ ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ ขึ้นมา DVD นะครับคุณผู้ชมครับอ่านอัตโนมัตินะครับนี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็เครื่องก็ยังคงสวยงามอยู่นะครับแต่รีโมทอีกอันอาจจะดูเก่าโทรมๆไปหน่อยแต่ก็ ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับตัวนี้ เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับเป็น Pioneer DVD Player DV-393 นะครับเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับแล้วก็สภาพก็สวยเหมือนกันเลยนะครับมาเล่นได้ทั้ง2ตัวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับก็กด play ได้เลยนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมจริงๆผมทำการทดสอบแล้วนะครับตอนที่ได้เครื่องจากรับซื้อตามบ้านมาเนี่ยผมก็จะทำการทดสอบแล้วนะครับแต่วันนี้รีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูได้ชมแค่เครื่องเดียวเครื่องบนนะครับคุณผู้ชมครับ ใช้งานได้ปกตินะครับเครื่องก็สวยงามมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับจบการรีวิวนะครับคุณผู้ชมครับ ผมต้องทำการ stop แล้วก็จบการรีวิวนะครับคุณผู้ชมครับ ขายเครื่องละ800 บาทนะครับคุณผู้ชมครับถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อไปลองเล่นนะครับก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับขายราคา800 บาทครับขอบคุณครับสวัสดีครับ